It's not a game, it's a rage thing.
สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้ว วันนี้กบไปตลาดมาทุกคนไปตลาดมา2ร้านเลยนะทุกคน ตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะทุกคนเพราะว่าพอดีเพื่อนบ้านของเราเขาย้ายออกไปนะทุกคนแล้วก็กบเปิดตัวดูดกลิ่นในบ้าน แล้วเขาก็มาปรับปรุงนะทุกคน มันก็เลยแบบกลิ่นก็ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะทุกคน เหม็นมากเหม็นสีเขามาทำสีโซดามาทุกคน แล้วก็อะไรเนี่ยพาสลีย์ทุกคน ได้ไข่ ถ้าไป Costco ก็จะได้ไข่ Costco ไปร้านฝรั่งไม่ได้ไปไกลมันไกลค่อนข้างที่จะไกลทุกคน ได้ไข่ไก่มานะคะได้ขนมปังมาทุกคน ถ้าไปร้านฝรั่งก็จะได้ตีนไก่นะทุกคนของวอลมาร์ทแหมพอมีคนซื้อเยอะ ก็เลยราคาแพงขึ้นทันทีทันตา ซื้อมาได้มา2แพ็คค่ะทุกคน ได้เบคอนมาค่ะทุกคน ได้ชีสนะคะ ได้หอมขาวหอมหัวใหญ่ค่ะทุกคน ได้สีมาปิดผมหงอกนะทุกคนผมกบหงอกเต็มหัวกบใช้เป็น dark chocolate นะคะ brown นะ สีทำผม ได้วิปปิ้งครีมนะทุกคน คุณน้ำนานมาแล้วชุบ
อ๋อมีเคียงเติมซื้อทำไม เอาอีกไหม
พอแล้วกลิ่นแรงมากทุกคน ได้นมมา1ขวดฮะอะไรที่เรา
มีเขารีบทำไมก็มีจอ
มีคนเข้า
คน จอเชื้อไหม
ในบอกห้องว่างเยอะแยะ
ในห้องนอนทำไม
โอเคนี่ค่ะร้านจีนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ร้านฝรั่งนะร้านฝรั่งหมดไปเท่าไหร่คะเดี๋ยวกบจะดู ร้านฝรั่งหมดไป วอลมาร์ทนะคะทุกคน หมดไป62เหรียญทีนี้มาดูร้านจีนโหร้านจีนกบจะ present ร้านจีนทุกคน ว่ากบได้อะไรมาบ้างโหกบแบบ อยากบอกว่าถอยกล้องมาหน่อย ร้านจีนแบบอยาก present มากแต่ว่า เอานี่ไปก่อนได้หน่อไม้ กะทิ ใบยะนาง เห็ดค่ะทุกคน แล้วก็ อันนี้คือ แกงเขียวหวานกบจะซื้อเป็นกระป๋องเล็กๆแกงเขียวหวานมันเพราะว่านานๆจะทำกิน ปลากระป๋องแบบเล็กเหรียญเท่าไหร่ เหรียญ39มั้งคะทุกคนกบได้มา4กระป๋อง เส้นเล็กค่ะ นี่ทุกคน อันนี้ยี่ห้อนี้อร่อยจริง อร่อยจริงไม่อิงนิยาย <laughs> นี่ค่ะทุกคน งวดที่แล้วกบซื้อมาคือมันนุ่มอ่ะ คืองวดที่แล้วกบซื้อมาแพ็คนึงที่นี่อร่อยก็เลยแบบว่า คือปกติกบซื้อหลายหลายเจ้านะแต่เจ้านี้มีความรู้สึกว่ามันนุ่ม ได้มา2แพ็คคุณอำนาจบอกว่าเอามาอีกเลยกบบอกว่าเธอดูตู้เย็นของเธอก่อน ที่รับความร้อนทำงาน นี่ทุกคนงวดที่แล้วกบซื้อมา งวดนี้ก็ซื้อมาอีก กินแล้วเข้าห้องน้ำดีเลยอ่ะทุกคนสำหรับคนท้องผูกเนี่ยเหมือนกบเนี่ยดีมาก ดีเลยกบบอกได้คำเดียวว่าดีมาก ได้ถั่วงอกมาค่ะ อ๋อ ไปเมื่อกี้ร้านฝรั่งดื่มนี่ยาคุณอำนาจเวียนหัว เหมือนยาเมารถยาเมาอะไรแบบที่ละ sorry อ่ะ เก็บเอาไว้เลย ผักชีใบเลื่อยค่ะ วุ้นเส้นค่ะ พริกแห้งนะทุกคน ต้นหอมแพงมากกบเปิดถุงร้านจีนทีไรต้นหอมแพงมากกำละ30 บาทกำละ1 เหรียญ แพงมาก ได้น้ำส้มสายชูมาค่ะทุกคนน้ำส้มสายชูเนี่ย เอาไม่ใช่เอามาทำอาหารเอ้ยไม่ใช่เอามาปรุงอาหารก๋วยเตี๋ยวอะไรด้วยนะทุกคนแล้วกบก็เอาชอบเอามาทำแบบล้างพวกเครื่องในต่างๆก็เลยต้องซื้อมาเป็นขวดใหญ่เลย ได้พริกแกงแดง ไม่ใช่ พริกแกงเผ็ดค่ะทุกคน ซื้อมากระปุกหนึ่ง ได้กะทิด้วยอันนี้ นี่ ทุกคน พริกขี้หนูป่นหยาบ นี่พริกป่นนะทุกคนพริกป่นที่บ้านหมดตอนแรกว่าจะไปร้านไทย ทีนี้เสร็จ ก็ยังไม่ได้ไปสักทีก็เลยซื้อ ไหนๆไปร้านจีนแล้วก็ซื้อมาเลยอันนี้เห็ดเหมือนกันนะกบซื้อมา2 กระป๋อง โหมะเขือสวยมาก มะเขือคือสวยมากลูกสวยมากทุกคนดูสิ
ไหนดูสิ
นี่
สวยจริง
<laughs> ตาไม่ได้มองมะเขือมองเมีย ได้ฟักทอง ตัวเอฟไหมที่รัก ได้แตงกวาลูกเล็กนะทุกคน นี่ กบชอบกินแตงกวากินเปล่าๆก็อร่อยแต่คุณอำนาจไม่ค่อยชอบ กบแปลกใจแตงกวาเนี่ยเป็นผักที่คุณอำนาจไม่ค่อยกินนะ ก็แอบงงนิดนึงทุกคนคุณอำนาจเขาไม่ ค่อยกินนะหนูก็ไม่เข้าใจ
เอาชะอม
ทำไมอะ
ผักชะอม
ได้ พริกไทยอ่อนนะคะทุกคน เอามาไว้ใส่แบบ พวกผัดเผ็ดต่างๆนะทุกคนนี่ กบจะ present 3 อย่างนี้ทุกคน แทนปลาหมอทุกคน น้ำลายไหลปลาหมอย่าง
ปลาหมอปลาบ่
กินกับส้มตำเว้ยอันนั้นหมอปลา <laughs> ทุกคน2 ตัวในราคานี่ค่ะ เดี๋ยวกบจะชวนทุกคนกินทำย่างปลาหมอนะ วันหลังนะไม่ใช่วันนี้นะ2 ตัว5 เหรียญ อ๋ออันนี้ก็เหมือนอันนี้หอยตลับ กบจะเอามาผัด แล้วก็อันสุดท้าย ท้ายสุดก็คือปลาดุกค่ะทุกคน ทุกคนเห็นเมนูไหมว่าจะทำอะไร มะเขือก็มี ได้ปลาดุกตัวนี้เท่าไหร่6 เหรียญนะทุกคน ประมาณ200 บาทอะ ตีไปแบบต่ำๆไป200 บาท นี่กบได้มาทั้งหมดนี้ทุกคนตุ๊ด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  นะคะอันนี้ร้านจีน กบหมดไปเท่าไหร่ ร้านจีนกบหมดไป 85 เหรียญทุกคน 85 เหรียญบวก ร้านจีนหมดไป 85 เหรียญทุกคน ตีไปสัก 86 นะคะ 86 เหรียญบวก 62 เป็นเท่าไหร่ 86 โอ้ยไม่ใช่ 86 บวก 62 บวกเลยไม่ต้องมาบอกให้หนูนับ
148
148 เหรียญทุกคนช้อปปิ้งก็ได้เยอะไหม ไม่รู้อ่ะ 148 เหรียญเดี๋ยวกบจะขึ้นราคาเป็นประเทศไทยให้นะ ว่าเท่าไหร่ โอเคค่ะ ทุกคนกบไปแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ คุณอำนาจบ๊ายบายไหมคะ คุณอำนาจมาถึงบ้านก็ใส่กางเกงขาสั้น ทุกคนขอเมาส์หน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายเลย บาย <laughs> ขอเมาส์ผัวหน่อยนะทุกคน อากาศหนาวแค่ไหนคุณอำนาจก็ใส่แต่กางเกงบ็อกเซอร์ แล้วก็นอน เมียนี่หนาวหนาว แล้วก็บ่นหนูไม่เข้าใจอากาศหนาวแค่ไหนทำไมเขาไม่หนาวเหมือนหนูหนูก็งงมากเลย โอเคค่ะ ทุกคนกดไปแล้วขอบคุณที่รับชมนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ mini heart บ๊ายบาย ทุกคนโอ้ยหยดทุกคน ร้อนๆเลยค่ะ มาถึงก็กินมาถึงก็อุ่นกินนะคะ ทุกคนมาค่ะ ทุกคนน่ากินมากขนมตาลจ้า